สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบมาซีรีส์คณิตพิชิตนายสิบตำรวจครับ ยังอยู่ในเรื่องของจำนวนจริงมาดูกันครับ จำนวนจริงเนี่ยสิ่งที่หลายๆ คนจะไปตกม้าตายก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องอสมการแล้วก็การแก้สมการพวกนี้ถูกปะในการแก้อสมการให้ได้เนี่ยเราต้องเรียนรู้จักเรื่องช่วงก่อนครับช่วงก็จะมี2อย่างครับเขาเรียกว่าช่วงเปิดกับช่วงปิดดูนะถ้าตรงนี้เป็นวงเล็บแบบนี้เราเรียกว่าช่วงเปิดโอเคช่วงเปิดเนี่ยจะไม่มีเท่ากับตรงนี้คือ x มากกว่า a น้อยกว่า b อย่างเงี้ยครับเราเรียกว่าไม่มีเท่ากับก็เลยเป็นช่วงเปิดแบบนี้โปร่งๆโอเค ต่อไป เอาสีนี้แล้วกัน ต่อไปถ้าเป็นกรอบแบบนี้ครับ เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นปีกกาแบบนี้ปิดเขาเรียกว่าเป็นช่วงปิดหรือว่า x มากกว่าเท่ากับ a น้อยกว่าเท่ากับ b เนี่ยอ๋อแล้วก็ a เป็นแบบนี้ b เป็นแบบนี้ ถ้ามีเท่ากับเมื่อไหร่ให้เป็นช่วงปิดหรือช่วงทึบเท่านั้นโอเค ตอนนี้ก็ x มากกว่าเท่ากับ a น้อยกว่าเท่ากับ b ก็จะอยู่ในช่วงนี้ โอเคไหมโอเคไหมสบายสบายต่อไป <coughs> ทีนี้เป็นไงครับ a ปิด b เปิดเห็นไหม a มีเท่ากับ a ปิด b ก็โปร่งก็เปิดไป โอเค ดูต่อครับตอนนี้อันนี้ A เปิดบ้าง A เปิดก็โปร่งถูกป่ะ B มีเท่ากับก็ปิดทึบไป ลากไป โอเคไหมต่อไปอันนี้ เป็นคืออะไรครับเปิด A ถึง infinity ถูกป่ะหรือว่า x มากกว่า a เฉยๆA เป็นแบบนี้ ไม่มีเท่ากับก็เป็นช่วงเปิดช่วงเปิดก็โปร่งถูกป่ะมากกว่า a ก็ลากไปครับ a ไปถึงตี้โอเค เขียนนะ ตอนนี้ครับตรงเส้นข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นจำนวนโอเคไหม แต่เดี๋ยวพอพี่เบิร์ดแก้โจทย์เนี่ยเส้นข้างล่างพี่จะไม่เอามาใช้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่ามันดูแล้วมันเกะกะไม่จำเป็นต้องมีเลยก็ได้มีแค่ A แล้วก็โปร่งแล้วก็ไปแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องให้บังคับให้เราเขียนซึ่งบอกว่ามันเป็นวิธีการแสดงวิธีทำแต่ถ้าไปใช้คำนวณจริงๆอ่ะไม่ต้องก็ได้มันช้า นี่ A ปุ๊บมากกว่าเท่ากับหรือปิดนี่เห็นปะมีเท่ากับปุ๊บปิดครับลากไป โอเคดูต่อ B ใส่ตรงไหนก็ได้นะไม่จำเป็นอ่ะ B ลบตี้ถึง B เปิดถูกป่ะแสดงว่า x น้อยกว่า b ก็ลากไปฝั่งนี้ครับไปลบตี้ ฝั่งขวาเนี่ยไป infinity ฝั่งซ้ายก็ไปลบ infinity เนาะต่อไป b ปิด ทึบถูกปะน้อยกว่าเท่ากับ b ก็ลากไปครับเปิด เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูการแก้อสมการกันดีกว่าเดี๋ยวการแก้อสมการพี่เบิร์ตจะแบ่งออกเป็นแบบอย่างง่ายแล้วก็อย่างยากป่ะไปดู เดี๋ยวเราเริ่มจากการแก้อสมการอย่างง่ายก่อนเนาะดูกัน อย่างง่ายก็คือมันมีแค่ไอตัวเนี่ย x แค่กำลังหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าอย่างง่ายถูกป่ะมาดูกันครับ 5x บวก3มากกว่าเท่ากับ 2x บวก4ย้ายมาครับย้ายมาให้ x เนี่ยอยู่ซ้ายมือเสมอโอเค แรกๆเนี่ยเราจะเริ่มทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไร 2x เป็นบวกย้ายมาลบ มากกว่าเท่ากับ3เป็นบวกย้ายมาลบ 5x ลบ 2x เหลือ 3x มากกว่าเท่ากับ ตัวนี้4ลบ3ก็คือ1แต่ว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยพี่อยากจะให้น้องมาบรรทัดนี้เลย ก็เหมือนอารมณ์ว่าคิดในใจครับ 5x ลบ 2x เหลือเป็น 3x ถูกปะ4ย้าย3ไปลบก็คือ1เพราะฉะนั้น x ก็คือมากกว่าเท่ากับ1ส่วน3 3คูณอยู่ย้ายมาหาร โอเคไหม เรียบร้อยทีนี้เราไปเขียนเป็นช่วงกันบ้างดีกว่าถ้าเป็นเซตคำตอบก็เขียนว่าอะไรครับปิด ตอนนี้มีเท่ากับถูกป่ะก็เป็นช่วงปิด1ส่วน3ถึง infinity เขียนแบบนี้ infinity เปิดเสมอนะ infinity ไม่มีปิด ตอบแบบนี้ครับ ถ้าเขียนเป็นเส้นจำนวนก็อ๋อ1ส่วน3แบบนี้ช่วงปิดก็ทึบ ไป infinity ก็ลากไปแบบนี้เรียบร้อย โอเค ในตอนสอบเนี่ยเขาจะให้เราเอาเส้นนี้มา intersect หรือเอามา union กับอะไรเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ข้อ2เดี๋ยวทำให้ดูก่อน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูก่อนย้ายก่อนเดี๋ยวพลิกสลับเดี๋ยวน้องงงอ่ะแบบนี้ เครื่องหมายเหมือนเดิมแบบนี้เนาะถูกปะดูนะ 4x ตรงนี้มากกว่าย้าย 2x มาลบครับ <coughs> 5 อยู่นี่ ย้าย 8 มาลบ โอเคไหม แล้วเราก็จะได้แล้วครับ 4x ลบ 2x ก็คือ 2x 5ลบ8คือลบ3ถูกปะแล้วดูนะตูดเนี่ยมันจิ้มที่ 2x อยู่เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 2x มาอยู่ฝั่งซ้ายเสมอเลยตูดจิ้มถูกปะ เห็นไอ้ตูดแหลมๆถูกปะจิ้มฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้เป็นปากปลางับลบ3อยู่เห็นปะเป็นคล้ายๆปากปลา งับลบ3เห็นไหมปากปลาก็งับเหมือนเดิมโอเค เพราะฉะนั้นครับ x ก็เป็นไงครับน้อยกว่าเท่ากับลบ3ส่วน2นี่ ง่ายไหมโหกระจอกมากง่ายมาก โอเคป่ะแต่ว่าน้องบอกพี่เบิร์ดมีแตกแล้วนี่พี่อยากให้น้องทำแบบนี้ บรรทัดนี้แล้วลัดมาบรรทัดนี้เลย อารมณ์เหมือนแบบนี้ครับ 2x ย้ายไปลบเป็น 2x ถูกป่ะแล้วพลิกสลับเป็น 2x อยู่ฝั่งนี้5ย้าย8ไปลบเป็นลบ3แล้วพลิกสลับเป็น 2x น้อยกว่าเท่ากับลบ3ต้องมาโผล่บรรทัดนี้ให้ได้ไม่งั้นมันเสียเวลา2บรรทัดนี้โอเคไหม ต่อไป เขียนเป็นอะไร เขียนเป็นเซตคำตอบว่าจะเป็นอะไรครับ ลบ infinity ถึงลบ3ส่วน2ปิดถูกป่ะเพราะว่ามีเท่ากับ โอเคเขียนเป็นช่วงครับก็คือลบ3ส่วน2ถูกไหมช่วงปิดก็ทึบครับ น้อยกว่าไปฝั่งนี้ ก็ตอบ โอเค สบายๆอันนี้มีแค่อันเดียวต่อไปถ้ามี2อันแบบนี้บ้างล่ะ2อันแบบนี้จริงๆมันก็เหมือนว่าอารมณ์แบบนี้ 2x บวก1มากกว่า5อันหนึ่งถูกป่ะแล้วก็ 2x บวก1น้อยกว่า7อันหนึ่งแต่เขาเอามาเขียนพร้อมกันแบบนี้วิธีการแก้ครับให้เราดูว่าเราพยายามแก้ให้ตรงกลางเป็น x ได้ไหม ถ้าแก้ได้ก็ให้ตรงกลางเป็น x ครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นคำตอบได้เลยถ้าแก้ไม่ได้ถึงจะไปแยกเป็น2ช่วงข้อนี้พี่เบิร์ตจะทำแบบแก้ได้แล้วข้อนี้จะทำแบบแก้ไม่ได้จะได้ให้ดูทั้ง2วิธีไปเลยนะดูกัน ตัวนี้พี่แอบเห็นว่าอ๋อตัวนี้มันบวก1พี่ก็เอา1ไปลบทั้งสมการครับพี่เบิร์ตลบ1ทั้งสมการ ตรงกลางมันก็เหลือแค่ 2x น้อยกว่า7ลบ1ก็คือ6 5ลบ1ก็คือ4เห็นปะแบบนี้ 2x ทำยังไงให้เหลือ x เดียวพี่เบิร์ตก็หาร2ครับ โอเคไหมเครื่องหมายเหมือนเดิม 2x หาร2ก็เหลือ x เดียว6หาร2ก็คือ3 4หาร2ก็คือ2จบครับเหลือ x เดียวตรงนี้เป็นคำตอบแสดงว่า x มากกว่า2น้อยกว่า3ก็คืออะไรครับนี่ไง x มากกว่า2น้อยกว่า3ไม่มีเท่ากับเป็นช่วงโปร่งทั้งคู่ก็คือเปิด2ถึง3เปิดได้เลย ก็ตอบ โอเคไหมโอเคป่ะ สบายๆเนาะสบายๆต่อไป ทีนี้ถ้ามันเริ่มแบบนี้ จริงๆมันก็แก้ได้อะเนาะเอา1ไปลบแล้วก็เอาลบ2ไปหารเอาลบไปคูณหารอาสมการต้องกลับเครื่องหมายแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะงงเดี๋ยวพี่เบิร์ตแยกออกเป็น2เป็น2ช่วงให้เราดูแล้วกันจะได้มาฝึก intersect กันด้วย2เนี่ยน้อยกว่าไอ้ลบ 2x บวก1อันนี้อันหนึ่งถูกป่ะเชื่อมด้วยและ ลบ 2x บวก1เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ5อันหนึ่ง โอเคไหม โอเค แล้วย้ายข้างครับไปตัวนี้เป็น 2x ตัวนี้ย้ายมาลบ1ลบ2ก็คือลบ1คิดในใจไปเลยนะเพราะฉะนั้น x ก็คือน้อยกว่าลบ1ส่วน2ได้อันหนึ่ง โอเคโอเคป่ะ <coughs> ไอตัวและเนี่ยมันคือ intersect ถ้าเรียนเรื่องเซตไปแล้วต้องรู้แล้ว intersect คือเอาตัวซ้ำถูกไหม ตัวนี้พี่ย้ายไปฝั่งนี้แล้วพลิกสลับเลยนะโอเคป่ะ ย้ายไปฝั่งนี้แล้วปากปาก็งับแบบนี้แล้วถูกไหมแล้วพลิกสลับครับย้าย5มาลบ1ลบ5ก็คือลบ4 x มากกว่าเท่ากับลบ2ถ้าไม่คล่องตรงนี้ก็ย้ายไปเป็น 2x มากกว่าเท่ากับ1ลบ5ก็แล้วค่อยพลิกอีกทีหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าพี่อยากให้น้องทำแบบนี้ให้ได้ โอเคแล้วใช้2ช่วงนี้ intersect กันครับอ่ะ ลบ2กับ ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2เนี่ยมันคือลบ 0.5 แสดงว่าอยู่ฝั่งนี้ ลบ1ส่วน2เป็นช่วงเปิดถูกไหมน้อยกว่าไปฝั่งนี้ ลบ2เนี่ยเป็นช่วงปิด มากกว่าเท่ากับไปฝั่งนี้ แบบนี้ โอเค แล้วให้เอามา intersect กันและคือ intersect เอาตัวซ้ำตัวนี้ซ้ำกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ ปิด ลบ2ถึงลบ1ส่วน2เปิดนั่นเอง โอเคปะ สบายๆเนาะปิดลบ2ถึงลบ1ส่วน2เปิด ก็ตอบ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลุยในเรื่องการแก้อสมการอย่างยากกันต่อเนาะตัวนี้ให้ไปฝึกเนาะใคร เรียนรู้ทำเทคนิคตรงนี้แล้วลองไปหาข้อสอบ ในสิบตำรวจเก่าๆดูเนาะว่าอ๋ออสมการอย่างง่ายพอเรารู้เทคนิคแล้วก็ไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วโอเคป่ะช่วงปิดช่วงเปิดเดี๋ยวเราไปดูการแก้อสมการอย่างยากกันต่อเลยครับผม